วันนี้เสนอเมนูข้าวมันไก่จ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้จานของสเน็กนะคะ พร้อมน้ำซุปข้นๆ สเน็กบอกชิมแล้วอร่อยมากน้ำซุป อันนี้ของตาโอนะคะ พิเศษไก่จ้า แล้วก็น้ำจิ้มจ้า จุ่มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม อ้าวตักน้ำจิ้มมาราดแฟสกิสเน็กสเน็กราดน้ำจิ้มเลยครับ
อุ๊ย ต้องคำจะ
ใส่พริก2 เม็ดจ้า น้ำจิ้ม ใส่ขิง เต้าหู้น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วดำปั่นปั่นรวมกันนะคะ
บลอเอ้ย
เดี๋ยวตาโอก็ตักเองหรอกอ้าวเอาไปชิมจ้าสนิกชิม
<laughs>
ไม่มีผักชีโรยหน้านะคะ พี่น้อง อ้าวป้าเดี๋ยวสเน็กยกไปกินจ้ะทุกคน
อร่อยดี ข้าวมันไก่
อ้าวชิม นี่คือคนชิมของเรา <laughs> อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยอยู่
น้ำจิ้มทำไมนิดเดียวจ๊ะ
ไม่รู้
งาบ
อืมอร่อยดี
เดินไปดูเห็นต้มไก่ไว้อือหือข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ดีใจเพื่อเป็นจะตาย ว่านี่กินกะเพราหมูกรอบ
ใช่
เอาสดน้ำซุปให้ดูดูเฮ้ยหกนะเว้ย อะไรก็อร่อยไปหมดกับสเน็กนี่แหละพี่น้องทำอะไรให้กินก็แซ่บ
อืม
อร่อยครับให้กี่ดาวเนี่ยคะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนน
อืม 8
ทำไมให้แค่8ทำไมไม่ให้เต็ม10ยายหล่อน
เพราะว่ามันจะมีแบบหนังอะไรพวกนี้ไงในมือชอบ
อ้าวไม่ชอบหนังแล้วทำไมไม่บอกจ้า
เอ๊ะ
ข้าวมันไก่ก็ต้องมีหนังตัวเนาะ
แต่นี่มันชอบ แล้วอันนี้ชอบแบบหนังกรอบ
หนังกับ
ไม่อันนี้ชอบแบบ เออ
ไก่กรอบ
เออใช่
โอเค bye bye ขอให้มีความสุขในการกินนะจ๊ะ
บ๊ายบาย